ครับ เดี๋ยวผมสิมาไอ้รีวิวต่อจากไอ้คลิป คลิปเก่าคลิปก่อนครับผม คลิปที่ผมไอ้ย่างชมสวนพี่น้องครับ ผมสิมารีวิวไอ้บริเวณสวน ไอ้ สวนไอ้ไอ้ภายในภายในสวนนี่ครับ ประมาณ พื้นที่แหละครับเบิ่งจากพื้นที่แล้ว อันนี้เป็นสวนที่เพิ่นปลูกม่วงข้างๆอะนะ นี่ครับเป็นสวนไอ้ทางกลางนี่ อันนี้ประมาณสองงานครับ อันนี้เพิ่นสิลงปลูกไอ้พวก มะเขือพวก มะเขือเทศพวกหยังซี้นะครับ นี่ครับนี่ผมสิมาเบิ่งมะเขือเทศที่เพิ่นลงอันนี้ อันนี้เพิ่นยังเพิ่นไถไว้แล้วครับถูกฝนวังหนึ่งนี่เฮ้ยหญ้าขึ้นเลยไหม นี่ นี่ครับ นี่เพิ่นไถเทื่อหนึ่งเลยนี่ นี่หญ้าหลายคักเลยอู้ นี่ นี่ครับ อันนี้มะเขือเทศเพิ่นนี่ ที่เพิ่นปลูกไว้กินนะ บ่ฮู้ว่าใบหยังนี่มันไข่นี่ อิหยังสมุนไพรบ่ มันหอมไหมพี่น้อง มันคืออิหยังผู้ใดรู้ก็บอกแหน่เด้อเพราะว่าพี่น้องเพิ่นไปหาหมอนะ หมอนัดบ่แม่นดอก มะเขือนี่มะเขือเพิ่นสิ นี่เบี้ยมะเขือเต็มเลยมะเขือ เขืออิหยังนี่ โอ้ เบี้ยเพิ่นหญ้าก็หลาย มะเขือเทศก็มีนี่นี่เพิ่นปลูกมะเขือเทศนี่เพิ่นปลูกเพิ่นอันนี้แล้ว แต่ว่ามันยังไอ้ยังมีลูกมีหยังอยู่นะนี่ เขือเทศนี่ เพิ่นปลูกด้นแล้วเพิ่นสิโลออกแล้วแหละ แล้วเพิ่นก็สิลงใหม่อะนะ เพิ่นลงไปแล้วช่วงอีก ช่วงหน้าฝนพุ่นแหละเพิ่นสิลงปลูกไอ้เดือนมิถุนาพฤษภาพุ่นแหละให้ผ่านเมษาไปเพิ่นว่า นี่แม่มะเขือเทศเพิ่นดกๆเลย ดกคักเลยนี่เบิ่งใกล้ๆก็ได้อือ อือ เพิ่นปลูกหยังก็แต่ดกแหมพี่ตู่พี่น้องของเฮานี่แหม เพราะว่าเพิ่นเป็นเกษตรอยู่แล้วนะเพิ่นเป็นเกษตรแบบ เกษตรอำเภอแหมเพิ่นเพิ่นเพิ่นลาออกจากราชการ เพิ่นก็เลยมาทำสวนของเพิ่นเลยเพิ่นว่า อิสระแล้วก็ มักแบบนี้นะเพิ่นว่าซั่น นี่แม่มะเขือเทศนี่อู้ ขนาดหญ้าเด้ครับผมมะเขือเทศนี่ดกคักเลย นี่เพิ่นปลูกไว้อันนี้เพิ่นอันนี้เพิ่นสิโละแล้วนี่มะเขือเทศนี่ อือ อู้ ไอ้ผม สิมา บอกเด้อครับว่า อ่าผู้ใดอยากปลูกมะม่วงอยากให้มะม่วง ไอ้เป็นหน่วยดก ไอ้มะม่วงดอกดก ให้เป็นหน่วยดกให้จอจอให้จอดอกหลายแล้วก็จอหน่วยนะเพิ่นมีวิธีครับเพิ่นบอกเพิ่นบอกเพิ่นบอกสูตรไว้แล้วล่ะ เพิ่นบอกว่า บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายเพิ่นว่า ใช่ว่าซั่น บ่ต้องเฮ็ดหลาย บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายเพิ่นว่า นี่บักม่วงแหมดกคักเลย มีหลายต้นครับเพิ่นปลูกสิปลูกแนวแนวอ้อมสวนเพิ่นเนี่ยนะมีหลายต้นเดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งเบิ่งน่ะ มีต้นไม้ธรรมชาตินำต้นตาลต้นตะแบงต้นหยังนี่ เพิ่นบอกว่า บ่ต้องเฮ็ดหยังหลายครับให้แค่ ไอ้ใส่ไอ้ อิหยังของเราเห็นไหมไอ้ไอ้ น้ำหมักเห็นไหมครับ เพิ่นว่าใส่แค่น้ำหมักแค่นั้นเองใส่น้ำหมักไอ้ราดเป็นน้ำต้นนี่ บ่ต้องฉีดก็ได้ ราดเป็นน้ำต้นนี่ครับ เพิ่นว่าถ้าฉีดก็ดีก็ฉีดก็ได้ ถ้าขยัน โค่นต้นนี่ไหมนี่ผมสิพาเบิ่งนี่นี่ นี่เบิ่งอีกต้นหนึ่งนี่มีอยู่หลายต้น ดกๆทั้งนั้นเลยนี่ เดี๋ยวถ้ามาเบิ่งต้นนี้นี่ต้นที่ว่านี่ อันนี้เพิ่นปลูกไอ้กระทกโลกตัวนี้ ปลูกกระทกโลกให้มันขึ้นนำไอ้ต้นต้นไม้ใหญ่ นี่ เพิ่นก็มีไอ้ กิ่งน้อยๆมี ไอ้นี่ให้มันกองขึ้นนะนี่ ดินเพิ่นงามแฮงขนาดเลยดินเพิ่นแหม อันนี้บ่ฮู้ว่าผักอิหยังนี่ไผฮู้นี่ก็ผักยังจำบ่ได้ แต่ว่าฮู้อยู่แต่มันมันจื่อจื่อบ่ได้แหมมัน อิหยังมันต้นอิหยังต้นผักสาบผักผักกลางบ่ผักกลางบ่ นี่น่ะ งามคักเลยนี่กำลังขึ้นนี่ นี่เขียวขจีเลยถูกฝนเด้ นี่บรรยากาศ สุดยอดแฮง หม้องนี้เพิ่นเคยลงเผือกเผือกไอ้ลงเพาะนะลูกเผือกเห็นบ่ลูกเผือกยังเกิดอยู่เลย นี่นะไม่ใช่ว่าเพิ่นลงเผือกไอ้เบี้ย ก็มีอยู่นั่นน่ะเผือก นี่บริเวณสวนเพิ่นนี่ บริเวณสวนสวนข้างกำแพงนั่นน่ะ มีคอกงัวมีหยัง มีงัวอยู่สี่ห้าตัวอยู่หั่น เดี๋ยวผมสิพาไปย่างเบิ่งไกลๆเบิ่งนะ ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเพิ่นบอกว่าจั่งซี้ ว่ามะม่วงเพิ่นนี่คือยังดกคักแท้เพิ่นว่า ผมก็อยากเอามาฝากพี่น้องทุกคนนั่นแหละ ฝากพี่น้องให้พี่น้องเห็น พี่น้องเกษตรให้ได้เบิ่ง ตัวอย่างครับผมเอาไปเป็นวิธีครับ นี่ ดกขนาดเลยพี่น้องเบิ่งติล่ะครับดกคักเลยอู้ บ่ได้เว้าเล่นครับบ่ได้บ่ได้ บ่ได้มีการจัดฉากตัดต่อหรืออิหยังเป็นธรรมชาติเลยครับแบบ ถ่ายแบบต่อเนื่องเลยครับบ่มีตัดต่อทั้งนั้น เกี่ยวกับเกษตรนี่ครับนี่ นี่ครับอื้อ ดกคักเลย บักม่วงพันธุ์ไอ้นี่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 เพิ่นไทยจังซี่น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 ี่ นี่เพิ่นเฮ็ดจังซี่ เพิ่นว่าเพิ่นเอาน้ำหมักนี่เทเลยนี่ราดโคนนี่เลยนี่ นี่ต้นมะม่วงนี่เพิ่นบอกซั่น ถ้าอยากให้หน่วยดกหน่วยหยังเพิ่นว่า นี่แหละเพิ่นบอกเพิ่นบอกแล้วครับเพิ่นบ่หวงวิธีดอกพี่น้องเฮา พี่น้องพี่ตู่เฮานี่เพิ่นใจดี นี่ ดกคักบ่นี่ หน่วยใหญ่เลย ต้นนี้นี่ไม่เป็นกระสอบไปแล้ว นี่ ต้นเพิ่นต้น ต้นบ่ใหญ่แฮงดอกก็ขึ้นเอาได้มันก็บ่ได้สูงแฮงนะนะ ต้นก็เป็นพุ่มใหญ่อยู่แต่ว่ามันบ่ได้สูงแฮงมันเป็นพุ่มเป็นหยังมันแตกงาแตกกิ่งแตกหยัง ดกแฮงอู้ นี่ครับดกคักอีหลีเลยอือ นี่ครับแค่นั้นเองเพิ่นก็แค่เอาน้ำมันเอาราดเอาไอ้น้ำน้ำหมักอะ เทราดลงไปเลย เทน้ำแล้วก็ รดน้ำแหน่ไอ้มือถึงว่าเอาเอาข้นๆนั่นแหละเทลงไปเลย เทข้างๆบ่แม่นว่าติดกันนี่เทข้างๆนั่นน่ะบริเวณน่ะ เทข้างๆสินะนี่เทแถวๆนี้ เพิ่นว่าซั่นได้สูตรเพิ่นน่ะ นี่ล่ะสูตรพี่น้องเขาสูตรพี่น้องเขาอันนี้เนาะอันนี้ลูกเผือกครับ เอออย่าเหยียบของเพิ่น มีใส่เบิ่งแบบใส่เบิ่งอีกครับเบิ่งใกล้ๆ นี่ ดกคักเลยอู้ อู้ต้นนี้แม่บ่แม่นสิได้เป็น กระสอบนี่หลายอีหลีเลย หน่วยก็มีแต่หน่วยส่ำกำปั้นนี่ใหญ่อยู่รุ่นใหญ่ ดกพู้นล่ะดกฮอดปลายพู้นเลย อู้ดกคัก ดกแน่ นี่ต้นไม้นำต้นไม้ก็กำลังออกดอกออกหยังแซวเลยต้นตาดน้อยตาดเตี้ย เพิ่นว่าเพิ่นปลูกไอ้นี่นำเดี๋ยวสิปั๊บได้เบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นปลูกไอ้ เพิ่นปลูกไอ้ ต้นแรกผมก็แนมไปผมก็ว่าแต่ต้นพลูนะใบมันคือใบพลูไง แต่ว่าไปไกลๆแล้วบ่แม่นมันเป็น ไอ้พริกไทยครับเพิ่นปลูกพริกไทยใส่ต้นไม้ นี่ไหม อันนี้หน่อเผือกเพิ่น เพิ่นทำแป้งเผือกไว้เพิ่นไว้ ขายลูกมัน เฮ้ยดอกงามเขาเอานี่ครับ ต้นพริกไทย แม่นบ่พี่น้อง แม่นแล้วเนาะเพราะว่าบ่ค่อยได้เห็นบ่ค่อยได้ไป พ้อปานใดนะ อืมกำลังออกเต็มเลยนี่งามคักเลย นี่ไหมอื้อ นี่นี่เบิ่งไกลๆก็ได้นี่ นี่ งามคักอื้อ เพิ่นปลูก เพิ่นปลูกกอเดียวต้นเดียวนี่เพิ่นปลูกให้มันขึ้นต้นไม้ใหญ่นี่ต้นตาดนี่ นี่ เพิ่นสิปลูกให้มันขึ้นนี่มันมันก็ขึ้นไปแล้วนี่ งามคักนี่ ขึ้นให้มันขึ้นให้มันไต่ไปนะพุ่นไม้เพิ่นเฮ็ดไปเพิ่นเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนี่ เพิ่นบ่ได้ปลูกหลายเพิ่นปลูกแค่ หลุมเดียวนี่ แค่นั้นเอง นี่มาเบิ่งมะม่วงต้นนี้ของเพิ่นนี่อีกต้นหนึ่ง อันนี้ก็ดกคือกันดกคัก ดกแน่ นี่ไหมอื้อ พุ่น ดกก็ดกคัก โอ้ ต้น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 เอาไม้แบบเอาไม้กองไว้เลยนะเอาเอาเอาไม้ไม่ถือเอาไม้ด้ามไว้เลยแหมดกอีหลีเลยอื้อ ผมก็บ่เคยเห็นบักม่วงไผ ดกซ้ำบักม่วงของเพิ่นไหม เบิ่งทีละดกข้างๆดกอ้อมเลยว่าซั่น นี่ไหมครับโอ้ เออ เดี๋ยวพายางอ้อมเบิ่งก็ได้ครับนี่ยางอ้อมเลย ยางอ้อมต้นเลยอ่ะ นี่ บรรยากาศ บรรยากาศ ขนาดอยู่ใกล้เมืองเด้นี่ นี่บรรยากาศไหม เป็นธรรมชาติแห่ง นั่น อ่านสวนหน้าทั้งหน้านั่นแห่งแต่ธรรมชาติคัก เป็นของ ท่านนายก ไอ้นายกไอ้ คือว่าหยังปลัดไหมคือว่าปลัด ปลัดไอ้ปลัดเทศบาลนะ สวนเพิ่นนี่หลายคือกันเพิ่นปลูกบักพร้าวคือกัน นั่นครับแน่ไปเห็นข้างๆนะเพิ่นปลูกตามแนวน่ะสวนเพิ่นหลายหน้าเพิ่นเป็นหน้าสวนเลยนะ เพิ่นปลูกแต่ว่าแต่ว่าเพิ่นน่ะเพิ่นปลูกไม้ไม้ยูงปลูกไม้แบบอนุรักษ์แบบธรรมชาติเพิ่นปลูกไม้ยูงหลายแรง ไม้ยูงไม้ไอ้ประดู่ต้นหยังจั่งซี้นะ ปลูกเต็มสวนคือกัน นี่ครับ บริเวณนี้ที่ย่างเบิ่ง นี่แม่พี่น้องอู้ออกข้างออกหยังในกลางต้นก็มีเลย บ่ได้แม่นว่าออกแต่ไอ้นั่นเด้ นี่แม่ ทางข้างทางหยังก็หน่วยแม่อู้หน่วยแม่กากสากคัก พุ่น อันนี้มันดกแห้งหลายจนแบบ จนต้นต้นกิ่งนี่อันนี้ลงเลยน่ะนี่น่ะน่ะเห็นบ่นี่ จนโน้มลงเลยมันหน่วยอีหลีอีหลอเห็นไหมครับดกคักเลย พุ่นน่ะ เห็นไหม มีแต่หน่วยบักม่วงครับ <laughs> ดกคักอีหลีอือพุ่น อันนี้ก็บักพร้าวน้ำหอม บักพร้าวน้ำหอมสามพรานนครปฐมนี่ กำลังขึ้นงามนี่ ก็สูตรอันเดียวกันนั่นแหละสูตรกับอันนี้บักม่วงก็เทน้ำมักอะไรใส่น้ำมัก น้ำมักชีวภาพเท ราดลงไปเลยนี่ครับ งามครับบักพร้าวน้ำหอมแห้งอื้อ นี่กำลังขึ้นไหม ถ้าได้ขึ้นขึ้นเร็วครับโอ้เพิ่นปลูกนี่สุดยอดฝีมือแห้งใด เพิ่นปลูกหยังก็แต่ดก บักพร้าวน้ำหอมแห้งแต่ดกคัก แต่ว่าหญ้าหวายโอ้หญ้าคาหลายอีหลีบ่จะทางไหนดอก นี่ไหมนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีกทีเบิ่งอ้อมนี่ถ้าไม่ตกนี่อ้อมมาแล้วนี่ หน่วยไหมเออกากสากอยู่หน่วยไหมเออพุ่น ปวนโตนอยู่หอยตุ้งปุงตุ้งปิงอยู่ พุ่น โอ้หน่วยใจคักแต่ หลายคักพี่น้องโอ้ ไปเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ อันนี้เป็น มันเป็นเขียวสวยติ นี่กระดกขึ้นกันครับ อันนี้ดกคักคือกัน โอ้ เขาเขาไปในป่ามะม่วงครับ มะม่วงตัวนี้มันมีอยู่สองต้นแต่ว่าปุ่มใหญ่แรงครับ นี่ ข้างในก็มีแต่บักม่วงแน่ครับนั่นน่ะ แต่ว่าใบหนาแรงโอ้ มะม่วงพันธุ์นี้มันใบหนาอยู่แล้ว เห็นไหมอู้ มีแต่หน่วยเลยไหม หน่วยหลายคักเออ อันนี้เป็นซัมเมอร์ครับผมนี่ ใส่เพิ่นมีอยู่สองบ่อครับสองเพิ่นเจาะครับ อันนี้เพิ่นใส่อันไอ้หนึ่งเพิ่นใส่น้ำสวน อันนี้เพิ่นใส่น้ำไอ้ ในนี่ครับ ในบริเวณไอ้ รอบของเพิ่นนี่บริเวณในนาหน้าทุ่งนาเพิ่นข้างนอกนี่ นี่ครับ เพิ่นใส่ระบบนี้ครับนี่ระบบแบบไฟนะ อืมแนวต่อยหกม่วงเพิ่น นี่ครับตอนนี้ ตัวนี้ไอ้สิเป็นพันธุ์หน่วยใหญ่นะบ่รู้ว่าพันธุ์หยังหน่วยใหญ่แรงขนาดเลย เพิ่นน่าสิเป็นแบบระบบไอ้แบบ แบบใดน้อ เป็นแบบได้บ่ จั่งใด แม่นบ่ มีหน่วยใหญ่ใหญ่นี่ นี่ แต่ว่าต้นนี้จากสิออกห่างๆแหน่จักหน่อยเพราะว่ามันเป็นพันธุ์หน่วยใหญ่ เพิ่นอาจสิเก็บไว้นะอู้หน่วยใหญ่แรงครับอื้อ นี่มาเบิ่งใกล้ๆก็ได้นี่ หน่วยก็มันก็บ่ได้ห่างกันแรงมันก็อยู่ใกล้ๆกันนั่นแหละ ครับเพิ่นอาจสิ พวงหนึ่งพวงหนึ่งอาจสิเหลือไว้หน่วยสองหน่วยจั่งซี้นะ นี่เบิ่งใกล้ก็ได้ อืมหน่วยใหญ่คักเลย นี่ครับหน่วย ที่ว่าที่ว่ากันหน่วยหลายอยู่เดะล่ะ เพราะมันเป็นพันธุ์หน่วยใหญ่มันบ่ได้ดกคือคือพันธุ์ไอ้นั่น แต่ว่าหน่วยแหมหน่วยก็อ้วนท้วนคือกันนั่นแหละ มีแต่หน่วยใหญ่เลย มันคล้ายๆแบบบักม่วงแบบ ที่เขมรเขาขายแหม ที่ขายว่าไอ้ ที่ขายไอ้เห็นเห็นเขมรเขาขายยามปีนี่แหมขาย หน่วยใหญ่จั่งซี้แหละ มันมันพันธุ์เดียวกันบ่น้อ โอ้ นี่พี่น้องหน่วยหนึ่งสุกพี่น้อง ผักม่วงหน่วยหนึ่งสุก เดี๋ยวเพิ่นพี่สาวเพิ่นก็มาเก็บเอาดอก นี่เหลืองหุยๆเลยพี่น้องนี่ นี่ นี่หน่วยหน่วยนี่ อันนี้อยู่นอกทางเลยครับนี่ถ่ายข้างนอก ผมออกมาข้างนอกแล้ว มาถนนนี่ นี่ถนนนี่แหละ ไอ้ถนนทางไปโรงพยาบาลทางไปบิ๊กซี อยู่ห่างจากเมืองบ่ไกล บ่ถึงโลประมาณโลนิดหน่อยนี่แค่นั้นเอง นี่ถ่ายข้างนอกเลยนี่ งามคัก คุณนี่